สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะพามาดู ในรถ Dmax นะครับ ฝาทองนะครับ 2005 เทอร์โบนะครับ แก้ไขน้ำมันรั่วนะครับคันนี้ แก้มาหลายรอบนะครับ ไม่หายรั่วสักทีนะครับ จะรั่วอยู่บริเวณ ท้ายเครื่องนะครับ ระหว่างเครื่องกับเกียร์นะครับ อยู่ระหว่างรอยต่อเครื่องกับเกียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะครับ อันนี้จะเป็นอ่างนะครับ เราถอดออกมาแล้วอ่างเครื่องอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ทีนี้น้ำมันที่รั่วนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ส่วนเว้าส่วนโค้งตรงนี้ ทีนี้ รุ่นนี้มันจะมี เป็นยาง นะครับ เหมือนโอลิงเป็นยางวงเดือนอย่างนี้นะครับ สาเหตุที่มันรั่วนะครับ อันนี้ของเก่า อันนี้เราใส่มานะครับ ของเก่าเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับของเก่า ใส่ไป นะครับ เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ ยาง บ่ายางตรงนี้นะครับ ตรงอ่างเครื่องตรงนี้มันจะมีรอยเว้าอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนโค้งแล้วก็เว้านะครับ ยางจะประกบอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับ ไม่ถึง นะครับ อันนี้เป็น ที่รอยแก้มานะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาดูของใหม่ นี่นะครับ อันนี้ของใหม่ ของใหม่กับของเก่า อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ อันนี้แบบตรงรุ่นเลย จะเป็นแบบนี้ นะครับ จะมีปีกตรงนี้นะครับ บ่ารับกระอ่างนะครับ นี่พอเราประกบลงไป เห็นไหมครับ ยางก็จะมาถึงตรงบ่าตรงนี้ ตอนที่มันเว้าอยู่นะครับ ทั้งสองข้างตรงนี้ นะครับ ปัญหาที่รั่วนะครับก็คือ ตัวยางนี้ไม่ตรงรุ่นนะครับ ใส่ไปก็ไม่หายนะครับรั่วอีกนะครับ อันนี้ก็คือเบิกมาแบบตรงรุ่นแล้วนะครับ ตัวนี้ รับรองหายแน่นอนนะครับ อันนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ส่วนด้านหน้า เขาจะบังคับอยู่แล้วเขาจะมีน็อตเป็นรูน็อตอย่างนี้ยึดนะครับ ด้านหน้า นะครับจะมาดูอ่างด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเครื่องนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวอ่างเขาเว้ารับเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ แต่ด้านหน้าจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามันมี ยาง แล้วก็เป็นรูบังคับอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาครับสำหรับด้านหน้า นะครับโอเค เดี๋ยว ก็จะทำการวางกาว นะครับ เดี๋ยวค่อยดูการวางกาวอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูวางกาวอีกทีนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ ตัวนี้ อะไหล่นะครับ เอาให้ตรงรุ่นนะครับนี่ กันปัญหาเวลามันรั่วนะครับ ยากนะครับเพราะว่าต้องยกเกียร์ลงนะครับ ตรวจสอบนะครับ แก้ไขนะครับ มันจะเสียเวลามากนะครับ โอเค ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาน้ำมันรั่วก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้ แก้ไขนะครับผม สวัสดีครับ